รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยแอร์เอเชีย All New Isuzu D-Max สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ เวลาดีๆ วันเสาร์บ่ายๆแบบนี้ และในวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปว้าวกับการสร้างสรรค์ผลงาน DIY สุดน่ารักด้วยเรซินให้ออกมาเป็นไอเทมสุดเก๋ที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลก เพื่อเอาไว้เป็นของใช้ส่วนตัวของคุณ หรือเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษ รวมทั้งยังสามารถต่อยอดสร้างรายได้เสริมอีกด้วย จะน่าสนใจและจะว้าวขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะแหวนก็อยู่กับสองสาวสวย ผู้สร้างสรรค์ผลงานเรซินที่งดงามเหล่านี้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าแหวนวันนี้เราต้องขอต้อนรับค่ะ คุณเอิญสิริภา และคุณชิงชิงจุธามาศค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ นอกจากผลงานสวยแล้วเนี่ยแบบว่าผู้สร้างสรรค์ผลงานก็สวยด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
กับผลงานแบรนด์ Dare to Resin นะคะ ก่อนอื่นเลยขอถามก่อนเลยดีกว่าว่า ทั้งสองคนเนี่ยมาแบบว่าทำงานร่วมกันได้ยังไง แล้วก็อะไรเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ Dare to Resin คะ
เริ่มแรกเลยคือเอิญแค่ทำของขวัญให้แฟนนะคะเป็นของขวัญ handmade ก็ลองศึกษามาดูแล้วก็มาเจอเรซินเนี่ยค่ะแล้วก็ลองแล้วก็ชอบแล้วก็มีเพื่อนมาเพื่อนก็ชอบเหมือนกันก็เลยโอเคค่ะจนเกิดเป็นธุรกิจ
ค่ะ แล้วยากไหมเอ่ยในการทำแต่ละชิ้นเนี่ยค่ะผลงานแต่ละชิ้น
ค่ะความยากของเขาก็คือจะแตกต่างกันในแต่ละเลเวลนะคะก็คือในเรื่องของการ control ลายหรือว่าการทำลายให้แบบแต่ละลายมันออกมามันจะไม่เหมือนกันแล้วเราศึกษานิสัยการไหลของเขาอะค่ะเพราะว่า
อืม
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราต้องวางภาพไว้ในหัวก่อนหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วลายเขาก็จะเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนไปอีกด้วย
ใช่ค่ะ
คือเราเห็นสมมุติเราทำเสร็จแบบนี้แล้วนางก็ไหล
เราทำเสร็จ ใช่ค่ะ ไหลค่ะ
ไหลไปอีกอุ้ยอย่างนี้ก็ควบคุมยากมากเลย
ก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
และอย่างตัวเรซินที่นำมาทำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนในการเตรียมตัวเรซินนี่ยากไหมเอ่ย
ไม่ยากค่ะเรซินจะมีของเราจะใช้เป็นเรซิน glass ค่ะเป็นเรซิน A กับ B ส่วนผสม1ต่อ1ก็คือตัว A เนี่ยค่ะก็จะเป็นทำมาจากยางไม้อะค่ะ
อ๋อเป็นยางไม
แล้ว ใช่ค่ะทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ตัวส่วน
้
B นี่คือเป็นสารเคมีที่เร่งให้แข็ง
อ๋อ
เรซินแข็งตัว ใช่ค่ะใช่
แล้วด้วยตัวนี้มันมีคุณสมบัติ
ที่แบบแตกต่างจากเรซินตัวอื่นๆยังไงบ้างเอ่ย
มีความใสค่ะไม่เหมือนกับเรซินตัวอื่นตรงที่อันนี้จะไม่เหลืองมาก
ไม่เหลืองโอ้เนาะใช้ไปแล้วเดี๋ยวเหลืองไม่สวย
ใช่ใช่ค่ะ มีความใสแล้วก็ทนใช่ค่ะตัวอื่น
ทนนี่คือทนในระดับไหนเอ่ยถ้าตกแล้วแบบแตก
ไม่แตกค่ะตกแล้วไม่แตก
มันเลิศตรงนี้
<chuckles> เมื่อวานลองแล้ว <chuckles> ลองปัดดูไม่แตกค่ะใช่
ตกไม่แตกโอ้ คือแบบหลายๆคนแบบใช้แก้วหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ย
หนามีความเหนียว ใช่ค่ะ
ตกแตกบ้างอะไรบ้างอันนี้นี่คือสวยงามแล้วก็คงทนคือไม่แตกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แตกแล้วก็ไม่อันตรายด้วยค่ะตกแล้วไม่มีเศษแก้วใช่
อ๋อตกแล้วไม่มีเศษแก้วด้วย
ใช่แล้วก็ เก็บได้นานใช่ค่ะ
แล้วทนความร้อนได้ขนาดไหนคะอันนี้
ทนความร้อนอยู่ที่120องศาในระยะเวลาที่สั้นค่ะอันนี้ถ้าลูกค้ารับไปคือก็จะบอกลูกค้าตลอดว่าแนะนำแบบไม่ให้เข้าไมโครเวฟหรือว่า
อืม
เข้าเครื่องล้างจานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื
ใช่เพราะมันจะทำให้
ม
เรซินเนี่ยนิ่มนิ่มลงอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนรูปได้
อ๋อ และอย่างขั้นตอนในการทำเนี่ยค่ะมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเอ่ยในการทำผลงานออกมาเป็นเรซินแต่ละชิ้นเหล่านี้
หลักๆเลยก็คือจะมีเป็น3ขั้นตอน ตอนแรกก็คือจะเป็นขั้นตอนของการสร้างลวดลายค่ะ ก็คือเราจะทำ20 นาทีไม่เกิน 30 นาที
20 นาทีคือต้อง
ใช่
ลายมาไงต้องวาดให้เสร็จแล้ว
ต้องเสร็จแล้วภายใน 20 นาที เพราะว่าถ้าเขาเหนียวแล้วก็เริ่มมีการเซตตัวค่ะ เราจะเพิ่มเสริมเติมแต่งอะไรไม่ได้พังไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นการลงอักษรเสร็จแล้วก็เคลือบงานค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือจะเป็นการเก็บขอบงานค่ะ แล้วก็ลงขอบ
หนึ่งในสิ่งที่ชอบมากของแบรนด์นี้คือแบบเขียนชื่อลงไปได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบฟอนต์ให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ร้านเราก็มีรับทำเป็นโลโก้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นโลโก้ได้ด้วย
ก็จะเป็นใช่ค่ะหรือว่าเป็นโลโก้ร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะส่งมา
อ๋อ
ทำได้
แล้วตอนนี้ทางแบรนด์มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเอ่ย
หลักๆแล้วก็จะมี cake stand ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่รองจานค่ะขนาด26เซนขนาด20เซนเป็นที่รองจานวางขนมก็ได้ค่ะค่ะแล้วก็จะมีเคสมือถือค่ะใช่อันนี้
โอ้ สารพัดประโยชน์ และอย่างถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้ดีไซน์ที่นอกเหนือไปจากที่ทางร้านมีอย่างเงี้ยสมมติเราเห็นภาพอันนี้แบบสวยจังเลยเอามาให้ทางร้านทำนี่สามารถไหมเอ่ย
เอามาคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ชิงจะเป็นคนดูลายแล้วก็เหมือนรับโจทย์จากลูกค้ามาแล้วเราก็จะมาตีโจทย์แล้วก็สร้างเป็นผลงานขึ้นมา
ใช่ แล้วอย่างลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบสั่งทำลายไหนที่สุดเอ่ย
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโทนที่รองแก้วก็จะเป็นโทนดอกไม้ ก็จะมีเป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นดอกไม้แห้งค่ะแล้วเราก็
ว้
ใช
จะใส่เป็นเหมือ่นทองคำเปลวลงไป
าวเป็นดอกเดซี่เลย
ใช่ค่ะดอกไม้จริงแล้วเขาก็จะเอาไปใส่ในทรายค่ะเก็บไว้ประมาณ2อาทิตย์แล้วเราถึงนำมาใช้ได้ให้ทรายเขาดูดซึมความชื้น
อ๋อ
ความชื้น
ในดอกไม้ก่อนแล้วดอกไม้ก็จะไม่ดำไม่เปลี่ยนสีก็จะเป็นแบบนี้เลย
อุ้ยเลิศมากธรรมดาจะเห็นเขาอัดใส่กรอบแล้วก็ตั้งโชว์ไม่ได้มีประโยชน์แต่อย่างใดแต่อันนี้เนี่ยเอามาทำเป็นจานเอามาทำเป็นแบบที่รองต่างๆเอามาทำเป็นเคสมือถือยังได้เลย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อ ก็คือสามารถบอกได้ว่านี่นะคะอยากจะเอาดอกนี้มาทำก็สามารถทำได้ด้วย
ทำได้ค่ะใช
อุ้ยเลิศ มากเป็นการแบบว่าเก็บความทรงจำไว้แล้วแบบเป็นดอกไม้ แต่เห็นบอกว่ามีเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมเอ่ยทางร้าน
แต่กำลัง ตอนนี้เราก็ plan กันอยู่ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆแบบว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำที่ห้องเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่
อ๋อ ใช้เวลานานขนาดไหนคะในการทำผลงานออกมาแต่ละชิ้น
1-2 วันค่ะ
1-2 วัน
ใช่ค่ะใช่รอเขาเซตตัว
หมายถึง 1-2 วันอ๋อต้องรอเซตตัวในช่วงเวลาที่ทำจริงๆเนี่ยมันประมาณกี่ชั่วโมงเอ่ย
ใช่ค่ะ
ถ้า1ชิ้นอย่างที่รองแก้วก็ประมาณ15นาที
15 นาทีเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะต้องเสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเลิศมากเลย
บางโทนก็5นาทีก็เสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะแต่ว่า
เร็วอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ต้องมีการ check up ตลอดเวลาแบบเผื่อมีฝุ่นลงไปมีขนลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเช็ค
อืม
ค่ะแล้วก็สำคัญอีกตอนหนึงก็คือตอนที่เราเจียนะคะ
อืม
บางทีเราก็แบบเจียพลาด
เจี ยพลาด
เจียงาน
เจี
เจียพลาดเข้าไปมันก็จะพัง
ยพลาดปุ๊บ ทำใหม่เลย
ว้ายจริงเปล่า
ก็ต้องเคลือบใหม่รออีกวันหนึ่งใช่
ใช่ค่ะ
ว้ายเจียผ้านี่คือเจียยังไงนะคะ
ค่ะ แบบบางทีเราเจียขอบตัดขอบใช่ไหมคะแล้วบางทีเราเจียฟึบเข้าไปข้างใน
ว้าย เละจบ
ก็เละก็ต้อง
หมด
ขัดใหม่แล้วก็รออีก24
อ๋อรออีก 24 ชั่วโมงแหมแล้ววันนี้นะคะทั้งสองท่านมาแล้วเนี่ยอยากจะให้สาธิตการทำให้ดูหน่อยได้ไหมเอ่ยว่าการทำเรซินนั้นมันยากขนาดไหนเผื่อดิฉันได้จะไปร่วมเวิร์กช็อปหรืออาจจะเอามาทำซื้อมาทำเองที่บ้านแต่ขอดูก่อนนะคะว่าจะสามารถไหมทั้งสองท่านสาธิตให้ดูเลยละกัน
ชั่วโมงใช่ค่ะรอเขาเสร็จสิ้น ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ช่วงหน้าไปพบกับขั้นตอนการทำเรซินให้ออกมาเป็นไอเทมสุดเก๋แสนน่ารัก ที่มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นในโลก จะมีขั้นตอนอย่างไร อีกสักครู่เดียวค่ะ